เราเป็นคู่หนึ่งที่มีโอกาสได้ใช้โปรแกรม bizfit ลดน้ำหนัก ผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าผมอ้วน
แต่ตอนนั้นนะคะเป็นผู้ชายเกินร้อย นอนกรนภูมิแพ้หนักหานั่งที่ไหนก็หลับ ส่วนมุกเองนะคะเป็นคนผอม
แต่ก็มีพุงหมาน้อย แต่พอเธอได้เข้าโปรแกรม bizfit พุงหมาน้อยของเธอก็หายไป เป็นแบบมี sexy line
สามีเองนะคะหมอกล้องน้ำหนักลดไป 23 กิโลเป็นผู้ชายไม่ถึงร้อยแล้วนะไม่กรนแล้วภูมิแพ้หายไปความสุขครอบครัวเราก็กลับมา
ก็ต้องขอขอบคุณ bizfit จริงๆ เรามีความภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในทีมแพทย์ของ bizfit และได้ส่งมอบสุขภาพดีไปสู่ผู้คน
และเรานะคะยินดีมากๆกับการก้าวสู่ปีที่ 8 กับ bizfit
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะเราเชื่อว่า bizfit จะอยู่คู่สุขภาพของคนไทยและคนทั่วโลกตลอดไปค่ะ
สวัสดีครับผมนายแพทย์อลงกตโกสันวิทย์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้าโปรแกรม bizfit ปัจจุบันเนี้ยโปรแกรม bizfit เราเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วนะครับเนาะตัวผมเนี่ยได้รู้จักโปรแกรมนี้จากการท้าทายของภรรยานะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่เชื่อเรื่องอาหารเสริมเลยนะครับแล้วก็เป็นคนชอบออกกำลังกายนะครับพยายามลดน้ำหนักด้วยตัวเองนะครับก็สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ประมาณปีละ1กิโลจากการคุมอาหารกับออกกำลังกายแต่หลังจากที่ภรรยาท้าทายนะครับให้เข้าโปรแกรม bizfit โดยที่มีข้อแม้ว่า 1 ให้หยุดออกกำลังกาย 2 ให้ทานตามสูตรนะครับภายในระยะเวลาแค่ 2 เดือนผมสามารถลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วครับ5กิโลและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสัปดาห์ที่ 6 เนี่ยก็มีร่องซิกแพคขึ้นเห็นอย่างชัดเจนเลยครับอยากเชิญชวนให้พวกเรานะครับแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ออกไปที่สำคัญคือปัจจุบันนะครับผมเป็นหนึ่งในทีมแพทย์ bizfit รู้สึก มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้ช่วยเหลือพวกเราในการเข้าคอร์สเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พยาบาลปุ้มนะคะ มีโอกาสได้มารู้จักโปรแกรม bizfit เนี่ยจากที่ตัวเองเนี่ยอ้วนขึ้นนะคะ ด้วยการทำงานของเราอะค่ะ กินนอนไม่เป็นเวลาค่ะ ก็เลยได้อ้วนขึ้น พยายามนะคะ หาวิธีลดน้ำหนักด้วยตัวเองเนี่ยมาตลอด แต่ไม่เคยลดได้เลยนะคะ มาเจอโปรแกรม bizfit นะคะ ปุ้มเข้าโปรแกรมไปเนี่ย2 เดือนเองนะคะ แต่น้ำหนักเนี่ยหายไปถึง 5 กิโลเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าหูโปรแกรมเนี้ยดีจังง่ายจังนะคะ เราไม่มีเวลาเนี่ยเรายังลดได้เลยนะคะ ก็รู้สึกว่ารักโปรแกรมนี้มากๆ แล้วก็ประทับใจโปรแกรมนี้มากๆเลยนะคะอยากส่งต่อนะคะ คุณค่าจากโปรแกรมดีๆเนี่ยให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ปุ้มเนี่ยก็ได้มาร่วมนะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในทีมแพทย์ของ bizfit นะคะ รู้สึกว่าจะได้มีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์กับผู้คนอีกมากมายนะคะ bizfit เราเนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วนะคะ ก็มาร่วมเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับ bizfit นะคะ ยินดีด้วยค่ะ
จากคุณแม่หุ่นหมีนะคะ ก็กลายเป็นคุณแม่หุ่นสับกล้าใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปมั่นๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอจิ๊บแพทย์แผนไทยอารยาวัชรวิวันค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ หมอก็เป็นคนหนึ่งที่เคยน้ำหนักตัวเกินมาก่อนค่ะ เอวหนาขาใหญ่ไหลนักมวย ล่ำๆแบบนี้เลยค่ะ แต่นอกจากปัญหารูปร่างนะคะ สุขภาพก็หนักไม่แพ้กันค่ะ ทั้งตับอักเสบจากภาวะไขมันพอกตับ คอเลสเตอรอล ไมเกรน เข้าโรงพยาบาลจนประกันไม่รับเคลมเลยค่ะ โชคดีนะคะที่หมอได้พบกับ bizfit ผ่านโปรแกรม 3 เดือนลดน้ำหนักไป 20 กิโล เลยได้หุ่นแบบนี้กลับมาทำกิจกรรมที่ชอบได้ตอนนี้ก็ไม่เหนื่อยแล้วค่ะ ปีนี้นะคะก็เป็นปีที่ bizfit ก้าวขึ้นสู่ปีที่ 8 นะคะ เพราะโปรแกรมนี้ทำให้หมอได้พบกับคำว่าโชคดี และเช่นเดียวกันค่ะ ในวันนี้หมอได้เข้ามาร่วมเป็นทีมแพทย์ bizfit หมอก็อยากให้ทุกคนนะคะได้รับความโชคดีเหมือนกับหมอ ก้าวขึ้นสู่ปีที่ 8 กับ bizfit ไปด้วยกันค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเลยค่ะ ที่ได้เจอโปรแกรม bizfit ปัจจุบันไม่ต้องทานยาลดไขมันในเลือดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะหมอหนิงนะคะ รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเลยค่ะ ที่ได้เจอโปรแกรม bizfit ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูง หลังจากเข้าคอร์ส2 เดือนน้ำหนักหายไป 8 กิโล และปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูงเนี่ยหายไป ปัจจุบันไม่ต้องทานยาลดไขมันในเลือดแล้วค่ะ นอกจากนี้ระบบเผาผลาญผิวพรรณอายุร่างกายดีขึ้นหมดเลยค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจด้วยที่เป็นส่วนหนึ่งในทีมแพทย์ bizfit นะคะ bizfit จะก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 แล้ว แสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้เข้าคอร์ส bizfit ทุกท่าน เพราะทุกท่านนั้นโชคดีเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะหมออุ้มนะคะ เป็นคนหนึ่งที่เคยอ้วนมาก่อนนะคะ แล้วก็พยายามลดน้ำหนักด้วยวิธีควบคุมอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายอย่างหนักเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จเลยค่ะ โชคดีมากที่มาเจอ bizfit ลดไปได้ถึง 15 กิโลค่ะ ไซส์เปลี่ยนนะคะจาก XXL ค่ะเป็นไซส์ S อย่างทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ไม่กลับไปอ้วนอีกเลย เป็นเวลาเกือบ 3 ปีแล้ว ที่สำคัญยังดูดีดูเด็กลงทุกปีเลยนะคะอยากจะส่งต่อสุขภาพดีและความสุขแบบนี้ค่ะ ให้ทุกคนบนโลกใบนี้เลย เลยมาร่วมจอยเป็นหนึ่งในทีมแพทย์ bizfit ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ bizfit นะคะ ที่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 แล้ว เชื่อว่าจะเป็นปีที่มีสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ เกิดขึ้นนำพาผู้คนให้มีรูปร่างดี สุขภาพดี คุณภาพชีวิตที่ดียิ่งๆขึ้น ทวีคูณเลยค่ะ
พยายามลดน้ำหนักมาหลายวิธีนะความโชคดีนะคะ ที่ได้มาใช้โปรแกรม bizfit เจอ bizfit นี่แหละที่ทำให้ลดแล้วลดเลย สวัสดีค่ะหมอม่อนนะคะ พยายามลดน้ำหนักมาหลายวิธีนะ ตลอดชีวิตเลยนะคะ เพิ่งมาเจอ bizfit นี่แหละที่ทำให้ลดแล้วลดเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอวเนี่ยไม่เคยต่ำกว่า 70 เลย แต่ว่ามาเข้าโปรแกรม bizfit นะตอนนี้เหลือประมาณ 65 นะคะ แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยมา 3 ปีแล้ว ดีใจมากนะคะที่ได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมในทีมแพทย์นะคะ ช่วยได้แบ่งปันความรู้ที่มีอยู่มาเนี่ยนะคะ 50 กว่าปีเนี่ยให้กับผู้คนนะอยากจะร่วมเฉลิมฉลองนะคะ ปีที่ 8 ของ bizfit นะคะ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 ของ bizfit แล้วนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ยุ้ยนะคะเภสัชกรหญิงมาลินีธนสิทธิ์ค่ะ ได้รู้จัก bizfit เมื่อ 6 ปีที่แล้วค่ะ ก็ได้รับโอกาสใช้โปรแกรม bizfit ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองค่ะ น้ำหนักลดไปถึง 11 กิโลด้วยกันค่ะตลอดระยะเวลาตั้งแต่เด็กจนโตนี่คืออ้วนตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เราก็สรรหาทุกวิธีเลยค่ะ ว่าจะทำยังไงให้น้ำหนักเราลดและสุดท้ายก็ต้องยอมจำนนกับ bizfit ค่ะ คนที่เรารัก คนที่เรารู้จักรอบๆตัวเรามีโอกาสได้ใช้ bizfit ดูแลสุขภาพร่างกาย ให้แข็งแรงสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจเลยนะคะ ก็คือได้เป็นทีมแพทย์ bizfit ค่ะ ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการดูแลผู้คนมากมายเลยที่ใช้สูตร bizfit ด้วยกันนะคะร่วมเป็นครอบครัว bizfit ด้วยกันค่ะทุกคน
โชคดีมากนะคะที่ได้ใช้โปรแกรม bizfit โอนะคะ พยาบาลวิชาชีพค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ bizfit ที่เดินทางครบรอบ 8 ปีนะคะ โอเป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้ใช้โปรแกรม bizfit ในการดูแลตัวเองเนาะ เนื่องจากตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสะโพกใหญ่แล้วก็ต้นขาใหญ่นะคะ ก็ลองลดมาหลายวิธีแล้วก็จนกระทั่งมาเจอโปรแกรม bizfit ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ bizfit Folder นะคะ พี่หมอโต พี่หมอแอนเนาะที่ได้คิดค้นโปรแกรมดีๆ แล้วก็พัฒนาโปรแกรมแบบไม่หยุดยั้งมา 8 ปีนะคะ โอนะคะ ในฐานะหนึ่งในทีมบุคลากรทางการแพทย์ อยากจะบอกว่าทุกคนโชคดีมากนะคะ ที่ได้ใช้โปรแกรม bizfit ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่จบโปรแกรม bizfit ไปครับ ยาเบาหวานยาไขมันก็ไม่ได้ทานแล้ว สวัสดีครับ เทคนิคการแพทย์โสรถธนิกุลนะครับ เป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้เข้าโปรแกรม bizfit นะครับ ก็น้ำหนักหายไป 20 กิโลสุขภาพดีขึ้นมาก เมื่อก่อนนี้เคยเป็นคนหนึ่งครับที่ได้ทานยาเบาหวาน ยาไขมัน และหลังจากที่จบโปรแกรม bizfit ไปครับ ยาเบาหวานยาไขมันก็ไม่ได้ทานแล้ว โดยเฉพาะที่พีคสุดเลยนะครับ ก็คือไขมันไตรกลีเซอไรด์ผมเนี่ยเคยสูงถึง 3,800 ปัจจุบันก็เหลืออยู่เพียงแค่ 40-50 สุขภาพดีขึ้นเยอะเลยครับ ดีใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมแพทย์ bizfit นะครับได้มีโอกาสได้นำวิชาความรู้ที่ตัวเองได้เรียนมาเนี่ยมาใช้ร่วมกับในโปรแกรมนี้ด้วย เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองนะครับ bizfit ครบรอบ 8 ปีก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับได้มามีส่วนร่วมของใช้โปรแกรม bizfit ด้วยกันนะครับรับรองได้ว่าผลลัพธ์ของโปรแกรมเนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยฟินเหมือนผมแน่นอนขอบคุณครับ
เป็นคนวัยใกล้ 60 ที่สดชื่นแข็งแรง แล้วก็เดินได้ไกลมากๆ มีความสุขกับสุขภาพที่ดีจริงๆ สวัสดีค่ะ ชื่อหมอกมลชนกวุฒิธรรมรงค์นะคะ เป็นจิตแพทย์นะคะ เข้ามาใน bizfit นะคะ เพราะว่าอยากจะลดน้ำหนักความรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาใช้สูตรของ bizfit ในการดูแลสุขภาพ ได้เอวที่เล็กลงได้การเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วนะคะ แล้วก็เป็นคนวัยใกล้ 60 ที่สดชื่นแข็งแรง แล้วก็ เดินได้ไกลมากๆนะคะ ขึ้นลงบันไดแล้วก็มีความสุขกับสุขภาพที่ดีจริงๆนะคะ จะขอแสดงความยินดีนะคะกับ bizfit ที่กำลังก้าวสู่ปีที่ 8 นะคะเชื่อว่า bizfit เนี่ยจะเป็นสูตรที่ช่วยให้คนหมู่มากเนี่ยสุขภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
โปรแกรมลดน้ำหนักที่ง่ายและได้ผลดีมีอยู่จริง สวัสดีครับ หมอต้นนะครับก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับ bizfit นะครับที่เข้าสู่ปีที่ 8 แห่งการดูแลผู้คน ผมเองก็เคยเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่คิดว่าตัวเองอ้วนจนกระทั่งมาเจอโปรแกรม bizfit ทดสอบโปรแกรม bizfit โดยการเอาตัวเองเนี่ยแหละครับมาลดน้ำหนักกับโปรแกรมนี้ผลที่ได้นะครับเป็นโปรแกรมลดน้ำหนักที่ง่ายมาก และทำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วย ขอแนะนำเลยครับคุณจะรู้ว่าโปรแกรมลดน้ำหนักที่ง่ายและได้ผลดีมีอยู่จริงยินดีด้วยกับโปรแกรม bizfit นะครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้อายุ 40 แล้ว แต่ก็ยังดูอ่อนกว่าวัยก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอโปรแกรมนี้ สวัสดีค่ะหมอเมย์นะคะ เป็นคุณหมอแล้วก็เป็นคุณแม่ที่พยายามลดน้ำหนักมานานมากค่ะ ซึ่งก็ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จ จนมาเข้าคอร์ส bizfit นี่แหละค่ะ ใช้เวลาสั้นๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทั้งรูปร่างที่ต้องการ แล้วก็สุขภาพดีขึ้นค่ะ น้ำหนักก็ลดไป 6 กิโล เอวเนี่ยหายไป 3.5 นิ้ว และที่สำคัญคนน่ะทักว่าดูอ่อนกว่าวัยก็ดีใจมากๆ ที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมแพทย์ bizfit และที่สำคัญตอนนี้เนี่ย bizfit ก้าวสู่ปีที่ 8 แล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
สวัสดีครับหมอเทิดนะครับ หมอเป็นจักษุแพทย์ครับ หมอมีปัญหาเรื่องอ้วนลงพุงได้มีโอกาสเข้าโปรแกรม bizfit วันแรกเกิดความลังเลสงสัยว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่า แต่เนื่องจากเชื่อถือในตัวคุณหมอโตคุณหมอแอนเจ้าของสูตรนะครับก็เลยตัดสินใจลงโปรแกรมครับใช้เวลา 2 เดือนนะครับ ปรากฏว่าน้ำหนักลงสุขภาพดีขึ้นและแถมพุงยุบตามที่เราต้องการพอดี ได้ศึกษาก็พบว่า bizfit เนี่ยที่ได้รับผลดีต่างจากโปรแกรมลดน้ำหนักโปรแกรมอื่น เพราะ bizfit มีสูตรเฉพาะของ bizfit ซึ่งเป็นสูตรที่ได้ผลดีมากหมอเกิดความประทับใจมากครับ ก็ได้ตัดสินใจเข้ามาลงในอยู่ในทีมแพทย์ bizfit นะเพื่อจะเอาความรู้นี้ไปเผยแพร่ต่อไปนะครับ
ระบบขับถ่ายที่ดีขึ้น แล้วก็อาการภูมิแพ้ดีขึ้นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทรายนะคะเภสัชกรหญิงณภัสวรรณนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในทีมบุคลากรทางการแพทย์ของ bizfit นะคะ เราก็ขอแสดงความยินดีกับ bizfit ด้วยนะคะก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 อย่างเป็นทางการค่ะ ถ้าถามว่าทำไมตอนแรกเราถึงเลือก bizfit นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า bizfit ตอบโจทย์นะคะ ด้วยความที่งานเราค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาเนาะ พอเราได้ลงคอร์ส bizfit ค่ะ เรารู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ง่าย แล้วก็ลดได้จริงๆค่ะทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ระบบขับถ่ายที่ดีขึ้น แล้วก็อาการภูมิแพ้ดีขึ้นด้วยค่ะ เผื่อใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะกำลังอยู่ในโปรแกรมนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ bizfit ง่ายค่ะ